สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เดินทางไปไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุด ที่ตำบลทุ่งมน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
ไร่สตรอเบอรี่ใหญ่ที่สุด อันนี้มันวายแล้วเปล่า ค่อนข้างจะวายแล้วใช่ไหม อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้ว รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเก็บเนี่ย รุ่นสุดท้ายแล้วใช่ไหม จะไปสิ้นสุดเอาเดือนไหน ไปสิ้นสุดเดือนไหน เดือนนี้ปลายเดือนเนาะอ๋อ
เวลาเร็วเต็มเลย
อ้าววาลันเตรียมพร้อมแล้ววาลันเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
แต่ตามมา
วาลันเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
นู่นเข้าไปในลูกโต
เก็บสตรอเบอรี่ นี่ตรงนี้เยอะแยะเหมือนกันนี่เยอะแยะเลย
ระวังก้าว เข้าไป
อ้าว
นู่นวารันตัดใส่ถังได้เลยหนึ่งวารันต้องนั่งลงสีแดงๆ
โอ้โห เอามือจับลูกมือรับเอามืออีกข้างหนึ่งรับ
วารันอย่าให้มันหล่นพื้นนี่เอาวารันถือตะกร้า
เอามืออีกข้างหนึ่งรับเอาไว้เอาข้างหนึ่งตัดมือขวาตัดมือซ้ายรับนั่นน่ะเยอะๆนะลูกนั่นน่ะ
นี่วางไว้ นี่เต็มเลย
นั่นน่ะแดงน่ะแดงแดง มือขวารับไว้ มือขวารับ ใส่เลยใส่เยอะๆเลย
นี่ลูกแดงๆเต็มเลยตัดได้เลย
ตัดเลยลูกตัด
ดก เร็วๆ อีกมือดึงจับไว้จับลูกมือ
เอามือขวามือซ้ายจับอย่างนั้นถูกต้องมันจะได้ไม่ร่วงลูก เก่งวาลันเก่งเอาตัดเยอะตัดไปเลยตัดเยอะๆนั่น เยอะเลยนะไม่ต้องลุกยืน ใส่ในกระถางเลยในกระป๋องเลย เอาตัดอีกเยอะๆนั่นน่ะ
ระวังมือด้วยนะ
นี่ นี่แดงเนี่ยนี่ลูกนี้แดงเลยนั่นน่ะ
มันจะหวานมากเลยวารัน
นั่นน่ะเยอะแยะเลยให้ป๊าป๊าช่วยเก็บด้วยเอา ตัดมาลูกมา อืม เออนั่นน่ะตัดเลยลูกเอาตัดเลยโอเคสมบอกให้
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะเดี๋ยวตาทำให้มองเห็นนั่นน่ะมันร้อนนะลูกมันร้อนมากเลย เยอะเลยนั่นน่ะนั่น
มันหลบอยู่ใต้ต้นนั่นนะวารันต้องนั่งลงเราถึงจะเห็น
เห็นไหม เอาลูกตัดเอาตัดตัดตัด โอ้โหลูกใหญ่จังเลย
มันจะแห้ง
นี่วันนั้นลูกโตด้วยนี่ ลูกเบลอเลยนี่ตัดเลยอ่ะตาช่วยถือ
ไป
วันนั้นจับ
ตาจับให้สิ
นั่น โอ้ยใหญ่เลย
บ้าบ้า
ใหญ่เลยลูกนี้ ใหญ่เลย โอ้ยใหญ่เลย
บ้าบ้า
ใหญ่เลยลูกนี้ โอ้ยใหญ่เลย
บ้าบ้า
ใหญ่เลยลูกนี้
วางเบาๆ พอยัง จะตัดอีกไหม ถ้าจะตัดอีกเข้าไปได้เลยนี่
เยอะแยะเลย แดงๆนั่นเลยนี่
เขาปล่อยให้แห้งแล้วเนี่ยเขาไม่เก็บแล้ว
ลูกมันเล็กแล้ว โอ้ยนั่นแหละลูกใหญ่วันนั้นเลือกได้ลูกใหญ่เลย ให้ป๊าป๊าเลย แห้ง
วางลง
ติดคอ
เอาอีกไหมหรือพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
มาเอากรรไกรมาปรับ